งาน CES 2024 นะครับ ไปที่บูธของผลิตภัณฑ์ Dreame เขามีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นรุ่นใหม่ครับ ชื่อรุ่นว่า X30 Ultra ตัวนี้นะครับ มีนวัตกรรมใหม่คือสามารถจัดการกับเรื่องปัญหาเส้นผมไปพันติดกับตัวแปรงของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นได้ ซึ่งหลายคนน่าจะอยากได้ฟีเจอร์นี้ โอ้โห ตัวนี้น่าสนใจจริงนะครับ เราถึงจะต้องเอามาอ่านให้เลย แล้ว Dreame มีตัวแทนจำหน่ายมาเปิดตลาดในประเทศไทยแล้วด้วยนะครับ ถ้ามีเครื่องจริงมายังไง รบกวน เชิญล้ำหน้าโชว์ไป รีวิวให้หน่อยนะครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า X30 นะฮะ Ultra ถ้าใครอยู่ที่ลาสเวกัสตอนนี้นะครับ หรือว่าคุณอยากจะเดินทางไปดูตัวจริง คุณไปที่บูธของ Dreame ได้นะครับ หมายเลขบูธคือ 52747 นะครับ แวะเข้าไปที่ลาสเวกัสได้ไปดู X30 Ultra นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้เอามาโชว์อย่างเดียว คือขายเลย pre-order กันในงานเลย แล้วในเว็บไซต์ตอนนี้ก็สามารถ pre-order ได้นะครับ X30 Ultra เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นท็อปนะฮะของ Dreame ซึ่งเขาจะมาเป็น station เลย ปกติแล้วเนี่ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่มี station แบบนี้ เขาก็สามารถเติมน้ำกักเก็บฝุ่นดูดฝุ่นจากกระป๋องเล็กๆ เอาไปเก็บไว้ในเครื่อง มันทำให้หุ่นยนต์แบบนี้เนี่ยมันสามารถทำงานได้ต่อเนื่อง เป็นเวลาถึง 20-30 วัน เดือนหนึ่งเนี่ยคุณค่อยเอาแพ็คใหญ่ๆของฝุ่น หรือว่าเติมน้ำเข้าไปสักทีหนึ่ง มันสามารถทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยนะครับ แต่ที่ผ่านมา หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้น อุปสรรคสำคัญที่สุดก็คือเส้นผมของคุณผู้หญิงครับ เส้นผมยาวๆของคุณผู้หญิงที่หวีแล้วลงไปบนพื้น หรือบางบ้านมีสัตว์เลี้ยงมีขนหมาขนแมว พอเวลาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นวิ่งทำงานไปเนี่ยเจ้าตัวแปรงที่มันโกยฝุ่นเนี่ยนะฮะมันก็จะไปพันกับเส้นผมพันกับเส้นขนเหล่านี้ แล้วมันก็ไปเกาะอยู่กับแปรงแล้วสักพักหนึ่งหุ่นยนต์เหล่านั้นก็จะแอ่งแมง <laughs> ไปไม่ได้ <laughs> มันก็จะตายอย่างสงบอยู่ในบ้านคุณใช่ไหมครับ นี่คือปัญหาที่ผมเชื่อว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยยังไม่มีวิธีแก้ เป็นปัญหาสำคัญของเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นเลย แต่ Dreame รุ่น X30 เขาบอกว่าเรามีเทคโนโลยีที่สามารถจัดการกับสิ่งนี้ได้ มันชื่อว่าแปรง TriCut นี่โหแปรง TriCut คือไอตัวแปรงเนี่ยนะฮะพอวิ่งไปปุ๊บมันไปพันเส้นผมเนี่ย ข้างในแปรงเนี่ยมันเหมือนจะมีกรรไกรเหมือนเป็นเหมือนปัตตาเลี่ยนอะนะมันเป็นเหมือนหัวที่เป็นไขว้ๆแบบปัตตาเลี่ยนอะแล้วมันจะยื่นออกมาได้ มันจะยื่นออกมาตัดเส้นขนหรือเส้นผมที่พันอยู่กับแปรงครับพอตัดปุ๊บเส้นขนเหล่านี้มันก็จะไม่พันละมันก็จะดูดฟุบเข้าไปเอาไปเก็บไว้ในถังได้ใช่ไหมครับวิ่งไปก็จะไม่เจออุปสรรคนี้แล้วเจอเส้นผมยาวๆพันกันจนติดแปรงก็โดนไอ้กรรไกร TriCut นี่ออกมาตัดปึ๊กแล้วก็ดูดกลับเข้าไปได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นคุณก็จะไม่แอ่งแมงโอ้โห บ้านใครเนี่ยมีหรือว่าคุณผู้หญิงท่านใดก็ตามใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอยู่แล้วเจอปัญหานี้นะครับ คุณจำไว้เลย Dreame รุ่น X30 Ultra มีกรรไกร TriCut ตัดเส้นผมทำให้หุ่นยนต์ของคุณรอดจากการทำงานได้สุดยอดมากๆ เขาเปิดจองแล้วด้วยนะ ในงานเนี่ยสามารถเปิด Pre-order ได้เลยนะครับ ราคาปกติของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้คือ 1,699 เหรียญ ซึ่ง ตีไปสัก 1,700 เหรียญน่ะ ราคาก็จะคิดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 60,000 กว่าบาท ถามว่าสูงไหมสูง แต่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบมี station เก็บฝุ่นเติมน้ำได้ ส่วนใหญ่ก็ 5-6 หมื่นบาทอยู่แล้ว แล้วเขามีราคา Early Bird ถ้าคุณไปลาสเวกัสตอนนี้เลยนะ ตีตั๋วไปไม่รู้คุ้มเปล่านะครับ คุณก็ไปเลยไปสั่ง Early Bird ได้หรือสั่งผ่านเว็บก็ได้ 1,240 เหรียญครับ จาก 1,600 1,700 ลดเหลือ 1,240 เหรียญ ถูกลงมาเยอะมาก 1,240 เหรียญเหลือกี่บาท เหลือ 40,000 กว่าบาทคุณ โอ้โห คือตัว station แบบนี้เนี่ย ถ้าลดลงมาเหลือ 40,000 ก็คุ้มแล้ว แล้วถ้ามีฟังก์ชันในการตัดเส้นผมเส้นขนด้วย ผมว่า work สุดๆ โอ้โห อ่ะ รอดูนะครับ ใครกำลังมองหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอยู่ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน
ล้ำหน้าโชว์